โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แป๊บนึงนะโอเคครับวันนี้ผมจะมาเสวนาเฮ้ยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะวันนี้ผมจะมาไม่เอ้ยโชว์การ์ดแวนการ์ดเออ นี่ฮะเดี๋ยวผมขยับ เนี่ย ใกล้ๆเลย นี่ครับอย่างที่บอก สาม สอง หนึ่ง ว้าว อ่าเราดึงออกกันเลยนะฮะ แล้วก็ยังมันจะไม่ได้เกิดเป็นแกะอีกหืมมันแกะยากแกะเย็นอะไรอย่างนี้นะ อ่า เราก็ชืบ เราก็ได้แล้วแต่ว่าทำไมมันไม่หล่นล่ะเออ หลายคนคงสงสัยนะ ดูนะ เราจะมาขออนุญาต จะมาฝั่งนี้ โอเค ใบแรกผ่านไป ใบที่สองผ่านไป และใบที่สามก็ผ่านไป ใบที่สี่ก็คือใบนี้ มันหล่นไปพร้อมกับใบที่สาม ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ดใบที่แปดก็ ผมจะเลื่อนเร็วๆนะมันอาจจะหล่นไปเป็นชุดเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลามาก โอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวแป๊บนึง
รีวิวไปยัง
อยู่อยู่อยู่โอเคครับวันนี้ขอพอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับโอ้ยบอล